ข้าวจีอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
นี่ ดูแลพนักงานดีแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่นะครับ ก็ดูแลเฉพาะ พนักงานดีเด่น
เรื่องส่วนตัวฉันก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะ เรามันเป็นแค่พนักงาน ฉันจะไปห้ามคุณฟ้าคามเขาก็ไม่ได้ พนักงานเขาพูดกันให้ทั่ว ว่าคุณฟ้าคามอะลำเอียงที่ยกตำแหน่งพนักงานดีเด่นให้กับเธอ ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้เก่งจริง แต่เธอแค่ไปนอนกับเขา เธอกำลังทำให้คุณฟ้าครามเสียชื่อเสียง แล้วก็หยุดฝันไปเลยนะ ว่าคุณฟ้าคราม เขาจะเอาเธอเป็นแฟน